สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็พบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ ซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะกับโค้งสุดท้ายค่ะ แอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขดีๆ ตัวเลขปังๆ เอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเลขชนนะคะ ซึ่งแอดได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันค่ะ ซึ่งก็ให้เหมือนกันทั้งหมด สามสิบ สำนักด้วยกันนะคะ เลขชนก็คือ สี่เจ็ด ค่ะ ซึ่งจะมีสำนักไหนกันบ้างนั้น เราก็ไปดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ท่านผู้ชม ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ